วันนี้นะครับผมอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะมาตามหาร้านค้าที่มีสินค้า Commy นะครับ จะมีกี่ร้านเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เจอแล้วครับนี่ร้านนี้นะครับ Hello Service ครับ ถ้าจะให้แนะนำสินค้าของ Commy หนึ่งอย่างอะไรครับ
แบตเตอรี่ครับผม
เพราะอะไรครับพี่
อ่ามีมาตรฐานครับ มีมอกรับประกันหนึ่งปี แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเคลมครับผม
วินี่เจออีกร้านนึงนะครับ นี่เดี๋ยวไปกันดีกว่า สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อทิพย์ค่ะ
สินค้า Commy หนึ่งอย่างเลือกอะไรแล้วก็เพราะอะไรครับ
เลือกแบตเตอรี่ค่ะของ Commy คือ ใช่ ก็คือไม่มีการเคลมเลย ลูกค้าคือเปลี่ยนไปคือจบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปี
นี่นะครับ เจออีกร้านหนึ่งแล้ว นี่เดี๋ยวเราเข้าไปกัน
อ่าพี่ชื่อโอนะครับ เป็นเจ้าของร้านทัชโฟนครับที่แฟชั่นไอแลนด์
ถ้าให้แนะนำสินค้า Commy หนึ่งอย่าง เลือกอะไรและเพราะอะไรครับพี่
ที่หลักๆเลยที่ที่เขาขายกันอยู่ตอนนี้คือแบตเตอรี่ ซึ่งโดยโดยโดยส่วนตัวแล้วแบตของ Commy ได้ค่อนข้างได้มาตรฐานมาก ที่สำคัญก็คือมั่นใจในแบรนด์ของ Commy ได้แล้วมาตรฐานอุตสาหกรรมเนาะ
ครับ
ว่ารับประกันกันหนึ่งปีก็ถือว่า happy มากแล้วครับ